พาชมวัดศรีโคมคำ วัดคู่บ้านคู่เมืองพะเยา
ตังในจะมีพระเจ้าตนหลวง เป๋นพระพุทธรูปตี้มีขนาดใหญ่ตี้สุดในล้านนา
วันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดประสบการณ์เที่ยววัดล้านนาที่โด่งดังของจังหวัดพะเยา พร้อมกับซิกเนเจอร์ที่หาชมได้ที่นี่ที่เดียว สวัสดีครับ ผมชื่อจูเนียร์ปิยพลถิ่นโสพลนะครับ และวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเที่ยววัดคนเดียวนะครับทุกคน วันนี้เรามากับ
สวัสดีเจ้า ปี้จื้อยูมิมนะเจ้า นางสาวนิติณัฐยา บุญศิริ วันนี้จะปามาผ่อวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพะเยาเจ้า อันเดี๋ยวเราไปผ่อกั๋นเลยเนาะ
โอเคครับ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
ตี้แรกตี้ปี้จะปามาผ่อเป๋นหัวใจ๋หลักสำคัญของวัดนี้เลยนะ
คืออะไรเหรอครับพี่หยุมหยิม
พระวิหารพระเจ้าตนหลวงเจ้า ตังในจะมีพระเจ้าตนหลวง เป๋นพระพุทธรูปปั้นปิดด้วยทอง รูปแบบปางมารวิชัย ศิลปะสกุลเจียงแสน เป๋นพระพุทธรูปตี้มีขนาดใหญ่ตี้สุดในล้านนา ทุกวันจะมีคนมากราบไหว้บูชาขอพรกั๋น มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเจ้า
งั้นเรามากราบพระเจ้าตนหลวงกันดีกว่าครับ
ป่ะ พระเจ้าตนหลวงเป๋นตี้เคารพศรัทธาของชาวพะเยามาอย่างเนิ่นนาน ถ้ากึ๊ดเถิงจังหวัดพะเยาก็ต้องกึ๊ดเถิงพระเจ้าตนหลวงเจ้า ถือว่าเป๋นซิกเนเจอร์ตี้ทุกคนบ่ควรพลาดเจ้า
สังคมของชาวพะเยาเป๋นสังคมตี้อยู่แบบเครือญาติ ในทุกๆ วันจะมีก๋านรวมกลุ่มกั๋นมาเข้าวัดทำบุญ มากราบไหว้พระเจ้าตนหลวง เพราะคนในชุมชนนับถือเป๋นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามาแอ่ววัดศรีโคมคำ จะหันชาวพะเยามาทำบุญกั๋นตึงวันเลยนะเจ้า
โดยจังหวัดพะเยาจะจัดงานนมัสการพระเจ้าตนหลวงตี้เรียกว่าเทศกาลแปดเป็ง เพื่อเฉลิมฉลอง เพราะเป๋นวันตี้สร้างพระเจ้าตนหลวงเสร็จสมบูรณ์ ก๋างวันจะมีก๋านทำบุญ และก๋างคืนจะมีมหรสพยิ่งใหญ่
พี่ครับ ผมอยากรู้ประวัติศาสตร์ของวัดศรีโคมคำจังเลยครับ พี่ช่วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ปี้ว่าเล่าต๋อนนี้มันบ่หันภาพ เดี๋ยวเฮาไปเล่ากั๋นตี้วิหารครูบาศรีวิชัยกั๋นดีกว่านะเจ้า พระเจ้าตนหลวง คนบ่าเก่าฮ้องว่าพระเจ้าตนหลวงทุ่งเอี้ยงเมืองพะเยา เพราะว่าบริเวณนี้เกยเป๋นหนองน้ำมาก่อน จื้อว่าหนองเอี้ยงเจ้า แล้วจาวบ้านก็จ้วยกั๋นถมตี้ถมดิน แล้วก็มาแป๋งเป๋นพระเจ้าตนหลวงตั๊ดนี้เจ้า เป๋นเพียงแค่ประวัติส่วนนึ่งเต้าอั้น ใผอยากฮู้ประวัติทั้งหมดก็มาดูได้เลยเน่อ ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่าวิหารก๋างน้ำเจ้า เป๋นวิหารแบบล้านนาประยุกต์ตี้มีความงดงามบ่เหมือนใผเจ้า
ว่าแต่ข้างในนี่มีอะไรอยู่เหรอครับ
ตังในจะเป๋นภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังตี้เล่าเกี่ยวกับพุทธประวัติตี้มีความสวยสดงดงามเป๋นอย่างมาก บอกเลยว่าบ่ธรรมดา
ทำไมถึงไม่ธรรมดาเหรอครับ
เพราะคนวาดเป๋นเถิงศิลปินภาพวาดตี้มีจื้อเสียงของประเทศไทยเลยนะ จะเปิดแค่ในช่วงตี้มีพิธีสำคัญแต๊ๆ ของชาวพะเยา บ่ได้เข้ามาง่ายๆ นะเจ้า
โอ้โห ทะเลสาบนี่วิวดีมากๆ เลยครับ ชื่อว่าอะไรเหรอครับ
ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่ากว้านพะเยาเจ้า เดี๋ยวปี้จะเล่าเรื่องกว้านพะเยาหื้อฟังเน่อ กว้านพะเยาเป๋นทะเลสาบน้ำจืดตี้มีความสำคัญตางด้านสังคม วัฒนธรรม และเศรษฐกิจเจ้า เป๋นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชาวพะเยา เรียกได้ว่าเป๋นอู่ข้าวอู่น้ำเลยแหละเจ้า ผักตบชวาในกว้านพะเยา เฮาก็เอามาทำจักสานเป๋นผลิตภัณฑ์ส่งขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวพะเยาเจ้า ตี้สำคัญคือ เป๋นตี้ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ
ถ้าไปกว้านพะเยาแล้ว ก็อย่าลืมไปกราบป้อขุนงำเมืองกั๋นตวยนะเจ้า เพราะชาวพะเยานับถือท่านเป๋นเจ้าบ้านเจ้าเมือง
มาวัดศรีโคมคำแล้ว นอกจากจะได้บุญ ยังได้ความฮู้เกี่ยวกับพะเยาตี้หอวัฒนธรรมนิทัศน์เจ้า ซึ่งจะแบ่งหื้อเข้าผ่อเป๋นโซนๆ อย่างห้องนี้ก็จะเป๋นโซนพะเยาก่อนประวัติศาสตร์เจ้า โซนนี้จะเล่าเถิงพะเยายุครุ่งเรือง และยังมีอีกหลายโซนตี้จัดแสดง เช่น วัตถุโบราณ ศิลาจารึก บอกเลยว่าใผบ่มาพลาดขนาดเจ้า
ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ทุกคนคงได้ความรู้เกี่ยวกับวัดศรีโคมคำไปเยอะเลยนะครับ ยังมีอีกหลายสถานที่ในวัดที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงนะครับ
จาอั้นทุกคนต้องมาสัมผัสประสบการณ์ดีๆ ด้วยตั๋วเก่าได้ตี้
วัดศรีโคมคำ จังหวัดพะเยาครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า